สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ สมจิต ชื่อเล่นชื่อฟาง อายุ 18 ปี เกิดวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2550 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 50/2 หมู่ที่ 6 ตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายการเรียนศิลป์ทั่วไป โรงเรียนสระแก้วรัตนวิทย์ งานอดิเรก อ่านนิยาย ดูหนัง เล่นกีฬา อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬา เพราะอยากทำงานร่วมกับนักกีฬาและโค้ชเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬา